แม่พี่น้องครับ จัดเวทีนี่เหมาะจริงๆคือมองไม่เห็นคนฟังเลยครับ เพราะไฟมันส่องหน้า หันไปก็เห็นแต่ผู้เสียสละทั้งนั้นนั่นเนี่ย ปรีดีพนมยงค์นี่ก็ผู้เสียสละ พญาพหลนี่ก็ผู้เสียสละ เข้าใจว่าพระเจ้าตากสินก็คงเสียสละเหมือนกันนะทาง ในทัศนะของลูกหลานพระเจ้าตากสินนะ คุณอาจารย์คณิตนี่เขาว่าเป็นลูกหลานนะเหลนเหลินเลย พี่น้องครับก็ ผมเห็น ก่อนที่ผมจะขึ้นมานี่ชื่อคุณอะไรเนี่ยผมก็จะเป็นพวกพันธมิตรนะเนี่ย คุณกู้ชาติ อ๋อถามไปถามมา ชื่อกู้ชาตินึกว่าเป็นพวกพันธมิตรจะมากู้ชาติ พี่น้องครับวันนี้ ผมก็คุยกับคุณพลต คุณพลตก็บอกว่าอยากจะเชิญมาให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วก็จะมีการจัดอย่างเนี้ยทุกเดือน วันที่ 24 มิถุนา ถ้าพูดแรงๆกันเนี่ยนะครับ อยู่แถวนี้ละเหมาะ เพราะใกล้วัดพระแก้ว แต่ถ้าอยู่แถวพระบรมรูปทรงม้านะผมว่ามันจะใกล้ที่นอนจริงนะครับนะ ดังนั้น ถ้าพูดแถวนั้นก็ให้เบาๆหน่อย พูดแถวนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่มีใครนอนอยู่นี่หรอก นะ บรรยากาศจะได้ดี คือถ้าจะพูดถึงเรื่อง 24 มิถุนายนนี่ครับ คงต้องพูดกันถึงโครงสร้างสังคมการเมือง ใน โลกในเวลานั้น เมื่อกี้ก็เห็นมีคุณแดงสามวาพูดถึงหลัก6ประการ ดร.ซุนยัตเซนเขามีหลัก3ประการ เขาเรียกลัทธิไตรราช ภาษาจีนเรียกซามินจูหงี นะฮะ เราต้องเข้าใจโครงสร้างของมันเราถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ทำไมสังคมมันเคลื่อนไปอย่างนั้น แต่วันนี้ยังไม่วิเคราะห์ละครับ เพราะว่าต้องใช้เวลานะครับ ก็จะขอใช้เวลาสั้นๆคุยเรื่องต่างประเทศให้ท่านฟัง ข่าวสดที่สุดครับ พี่น้องคนที่สนใจการเมืองต้องสนใจข่าวสารนะครับ ข่าวสดที่สุดเมื่อ 5-6 ชั่วโมงที่ผ่านมา ท่านนายกยิ่งลักษณ์เดินทางไปประชุม สหประชาชาติที่นิวยอร์ก ลงเครื่องบิน มีข่าวคราวว่าพวกเสื้อเหลืองจะไปประท้วง เสื้อแดงก็เป็นห่วงพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยก็เป็นห่วง ข่าวออกมาแล้วครับ ก็ไปให้กำลังใจรับท่านนายกกัน นะครับก็ไม่มีอะไร แต่เข้าใจว่าอีก 2-3 วันคงมีแน่ เพราะว่าพวกเสื้อเหลืองแกนนำนี่ได้ทำเรื่อง ขอ ชุมนุมต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจของอเมริกาเขาแล้ว ผมอยากจะเรียนท่านทราบนิดนึงว่าการประชุมในช่วง 2-3 เดือนเนี่ยครับ มันจะเป็นช่วงเวลาของการประชุมนานาชาติเยอะ พวกเสื้อเหลืองก็อวยพรสาปแช่ง ท่านนายก ทำนองว่า ขอให้อยู่อเมริกาถาวรเลย พูดง่ายๆก็คือ ยุให้ทหารยึดอำนาจซะที่นี่ คือยังฝันค้างอยู่ว่า19 กันยาเมื่อ6 ปีที่แล้วเป็นช่วงที่ท่านทักษิณไปประชุม UN แล้วก็ยึดอำนาจกัน วันนี้ก็ไปอีกไอ้พวกนี้มันไม่รู้เรื่อง มันก็คิดว่าแหมพอเหมาะเลยครับเหตุการณ์คล้ายกันความจริงเปล่าแล้วเขาประชุมช่วงเดือนนี้แหละครับ ช่วงเดือนกันยาเนี่ยแหละเขาจะประชุมสหประชาชาติกันนะครับ เป็นการประชุมประจำของเขา นะครับเป็นวาระการประชุมสามัญของเขา สาระสำคัญของการประชุมสหประชาชาตินั้นก็มีเรื่องที่หนึ่ง สำคัญมาก นั่นก็คือปัญหาสงครามกลางเมืองในซีเรีย รบกันมา18 เดือนแล้วครับยังไม่จบครับคนตายเป็นหมื่นแล้ว ปรากฏว่าท่านเหตุการณ์ในลิเบียที่เราคิดว่าจบไปแล้วนี่นะครับข่าวล่าสุดปรากฏว่า ยังไม่จบอีกครับ ขนาดจัดตั้งรัฐบาลเพื่อการ สร้างประเทศแล้วนี่ยังรบกันอยู่ในบางเมือง ผมพูดเรื่องนี้ก็เพื่อให้เห็นว่า โลกเนี่ยเขาคงไม่ยอมให้มีการจราจล ไม่ยอมให้มีการฆ่ากันตายกันอย่างนี้ ดังนั้นนี่เป็นประเด็นสำคัญที่พูดที่สหประชาชาติ ท่านครับ วันนี้เดือนนี้ประชุมสหประชาชาติผมเพิ่งกลับมาจากการประชุมรัฐสภาอาเซียน ที่อินโดนีเซีย ประชุมรัฐสภาอาเซียนอินโดนีเซีย เสร็จแล้วต้นเดือน ตุลาก็จะไปประชุมรัฐสภาระหว่างเอเชียกับยุโรปนะครับจะประชุมร่วมกันที่ เวียงจันทร์ เสร็จแล้วจะประชุม เดือนหน้าก็จะประชุม สหภาพรัฐสภาของโลกเขาเรียก IPU พูดอย่างนี้ฝนจะไล่ซะแล้ว เพราะถ้าทางไม่มัน ไม่ใช่ไม่มันนะยังไม่ทันมัน นะครับ ฝนไล่ผมจะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าเทวดาเอาจริงก็จะไป ถ้ายังไม่เอาจริงก็พูดไปก่อน <laughs> ทำไมผมถึงพูดถึงการประชุมรัฐสภาหลายที่ประชุมนานาชาติหลายที่ครับ ก็เพราะว่าโลกสมัยใหม่นี้เป็นโลกของประชาธิปไตยไปแล้ว เอ๊ะนี่ถ้าจะเอาจริงใช่ละมั่งฝนนี่ เราไม่ถือว่าเสียเกียรติอะไรกับเทวดานี่เราไม่ว่ากัน นะครับเทวดาทำให้ฝนตกกูก็สู้ไปเรื่อยๆหยุดเมื่อไหร่กูมาใหม่ <laughs> การสู้ตัวอย่างนั้นนะ อย่าไปหือไปหากันแข็งขืนจนเกินไปค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปหักไปโหม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเก็บคะแนน ชกเก็บคะแนนเรื่อยๆเอามาเหมือนกันนะ
อามา
อ้าวนี่นักร้องประจำวง
อย่าลืมโคตรอามาด้วยครับ
นะ ผมอยากจะบอกให้ท่านทราบนะครับว่า วันนี้เนี่ย โลกประชาธิปไตยมันเป็นโลกแห่งประชาธิปไตยแล้ว สภาแห่งสหภาพยุโรป27 ประเทศก็รวมกันเป็น ประเทศเดียวกัน อาเซียน10 ประเทศ ก็เริ่มเป็นประเทศเดียวกันมีสภาร่วมกัน แถมยังเอาสภาอาเซียน กับสภายุโรปมาประชุมกันอีกครับ ผมไปประชุมมาที่ อินโดนีเซีย แม่น่ารักมากครับมีข้อขัดแย้งอย่างหนัก ระหว่างจีนกับเวียดนามเรื่องหมู่เกาะในทะเลจีนใต้ นะครับ แต่แทนที่เขาจะรบกันเขาไม่รบกันละครับ ผลประโยชน์ในหมู่เกาะทะเลจีนใต้ก็ไม่น้อยนะครับระหว่างจีนกับญี่ปุ่น ระหว่างจีนกับเวียดนามระหว่างเวียดนามฟัดกับฟิลิปปินส์ ไม่เห็นเขารบกันนะ แต่พอมาเจอเขาพระวิหารหน่อยเดียวล่อกันเลยเว้ย <laughs> อยากจะบอกท่านว่าวันนี้นะครับ โลก เขาเข้าสู่ภาวะที่เจรจากัน ไม่ได้ก่อสงครามกันง่ายๆนะครับ เอ๊ะถ้าทางฝนจะเอาจริงนะเนี่ยนะ เราจะเอายังไงดี ฮะ ต่อไปนะ ผมพูดถึงตรงนี้ก็เพื่อเห็นว่า จีน กับเวียดนาม จีนก็ใหญ่ครับ กำลังรบก็เหนือ คนละชาติแต่ไม่รบกันเว้ย ไม่เหมือนไทยเว้ยไหนใครบอกว่าชาติเดียวกันนะพอผิดใจล่อเลยเว้ย แปลกแฮะ ดังนั้นท่านครับ เรื่องอย่างนี้เนี่ย โลกมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้นการที่เราจะมาใช้กำลังวังชาในการทำรัฐประหารกันเนี่ยมันต้องยุติได้แล้ว นะครับมันต้องยุติได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าบ้านนี้เมืองนี้จะไม่ยอมยุติ ยังจะมีเหตุการณ์อยู่ไปเรื่อยๆนะครับยังจะมีเหตุการณ์อยู่ไปเรื่อยๆดังนั้นการจัดกลุ่มของเรานี้ในการนำเสนอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ จึงเป็นเรื่องที่ดีมาก นะครับจึงเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะครับว่า สิ่งที่เรากำลังต่อสู้อยู่ที่คุณพลตบอกว่ากำลังสืบทอดเจตนารมณ์ของคณะราษฎรนั้น แท้จริงไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตยล้วนๆเหมือนที่บางคนชอบพูดถึง นักวิชาการบางคนที่นั่งบนหอคอยงาช้างก็บอกว่าประชาธิปไตยไปบ้าอะไรกันนักหนาเรื่องเลือกตั้ง พี่น้องครับมันไม่ใช่เรื่องเลือกตั้ง แต่มันกำลังพูดถึงว่า สิ่งที่สูงสุดของประชาธิปไตยคืออะไรครับคือระบบรัฐสวัสดิการ ระบบรัฐสวัสดิการนี้จะเกิดขึ้นได้บนพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยเท่านั้นครับ ระบบสังคมนิยมก่อนเวลาอย่างรัสเซียกับจีนพยายามจะทำระบบรัฐสวัสดิการขึ้น แต่เอาเข้าจริงๆไปไม่รอดละครับเพราะอะไรครับเพราะไม่มีสตังค์ แล้วอำนาจจริงๆมันไปรวมศูนย์อยู่ที่เดียว ดังนั้นระบบรัฐสวัสดิการจะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากอำนาจเป็นของประชาชนเท่านั้น นั่นก็คือประชาชนจะได้มาจัดการเม็ดเงินภาษีของเขา เพื่อเอากลับไปสู่การดูแลประชาชน 30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านหมู่ละล้าน เรียนฟรี รวมตลอดถึง SML ต่างๆที่เราจัดกันอยู่ทุกวันนี้ครับเป็นการจัดในจุดเริ่มต้นของรัฐสวัสดิการ คือทักษิณเป็นคนแรกในประเทศไทยนะครับที่ทำสิ่งเหล่านี้ ผมจึงอยากจะให้พี่น้องมีกำลังใจในการจัดงาน 24 มิถุนา ผมว่ามันไปเรื่อยๆแล้วครับไม่ต้องไปตกใจหรอก อีกไม่นานก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ใครเก่งยังไงก็ขวางไม่อยู่ นะครับ ผมเก่งไว้นานแล้วนะครับ ผมเก่งไว้นานแล้วว่าไม่เกินปี 2555 นี้แน่นอนครับ ฟังคำพูดผมไว้ก็แล้วกันผมทำนายมานานแล้วนะ ไม่เกิน 2555 นี้แหละครับ ไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนล่ะ กระบวนการการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้น และ ตอนนี้มันอืดครับ แต่หลังจากนี้จะไปไวครับ จะไปไวมากพัฒนาการประเทศไทยจะไปไวมาก แต่ขอให้พี่น้อง ต้องมีสตินะครับมีสติในการดำเนินการ คอยดูเหตุการณ์นะครับ อย่าเพิ่งวู่วาม ยังไม่ทันอะไรอย่าเพิ่งวิ่งเข้าตารางก่อนก็แล้วกันนะ อย่าเพิ่งรีบวิ่งเข้าตาราง แต่ต้องรีบวิ่งในการสร้างตาสว่าง อันนี้สำคัญไม่ใช่อะไรก็จะวิ่งเข้าตารางก่อนไม่ได้นะ แค่เราพูดเรื่องความยากจนของประชาชนเท่านั้นแหละครับประชาชนจะหูตาสว่างเอง ผมพูดถึงเรื่องความยากจนอันเป็นผลมาจากโครงสร้างนี้ ที่ทำให้50 ปีของการพัฒนาประเทศชาติตามแผนพัฒนาฉบับที่1ในปี 2504 จนถึงวันนี้50 กว่าปีแทบไม่น่าเชื่อครับยิ่งพัฒนาไอ้รวยก็ยิ่งรวยเว้ย ไอ้จนก็ยิ่งจนว่ะ มึงพัฒนากันยังไงวะประเทศนี้ ก็เพราะอะไรครับก็เพราะโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมนี่เอง ดังนั้นเพื่อให้โอกาสดีกว่านี้นะครับไหนๆจะมีเรื่องอะไรเสี่ยงๆก็พูดให้บรรยากาศดีๆหน่อยเนาะ บรรยากาศอย่างนี้เอาพอหอมปากหอมคอ ถ้า24มิถุนาหน้า24เดือนหน้าฝนไม่ตกจะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไมคนจนมันถึงยิ่งจนวะ แล้วทำไมรวยก็ยิ่งน้อยลงทุกวัน ถามว่าอาจารย์สุนัยเอาหลักฐานอะไรมายืนยัน เอาหลักฐานจากธนาคารแห่งประเทศไทยเว้ย วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยตัวเองชัดเจนครับ คนจนในประเทศไทยวันนี้ มีอยู่ประมาณ61ล้านคนครับ น่าเชื่อไหมครับ คนรวยในประเทศไทยนี้มีอยู่ไม่เกิน200คนครับ ดูจากอะไรครับดูจากบัญชีเงินฝากครับ <laughs> รายละเอียดมาเล่าให้ฟังทีหลังนะฮะ แต่เอามาให้ท่านเห็นก่อนว่าที่คณะราษฎรท่านปรีดีพนมยงค์ที่ท่านพญาพหลพลพยาเสนาที่ ท่านซุนยัตเซนและรัฐบุรุษหลายประเทศที่เขาต่อสู้นั้น เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อจะให้ได้ประชาธิปไตยแต่ตัวหนังสือ แต่เขาต้องการจะต่อสู้เพื่อจัดการโครงสร้างใหม่ที่เป็นธรรมกระจายความสะดวกกระจายความอุดมสมบูรณ์กระจายความยากร่ำรวยไปสู่ทุกๆคนให้มากที่สุด ดังนั้นการต่อสู้การจัดเวทีเช่นนี้แม้ฝนจะตกพี่น้องก็มีกำลังใจอยู่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมจึงนำข้อคิดสั้นๆมาให้ท่านก่อนว่า งานนี้ทำต่อไปเราต้องเน้นตรงนี้เป็นสำคัญพอเน้นปั๊บคนตาสว่างปั๊บมันไปเองครับ ไม่ใช่ไปด่าพ่อล่อแม่เขาจะวิ่งเข้าตารางก่อนนะสิ เนาะพูดเรื่องความยากจนกับคนรวยพูดเรื่องโครงสร้างเท่านั้นแหละครับทุกคนจะตาสว่างเองสำหรับวันนี้เกรงใจคนกลางร่มนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ